ในการต่อสู้ของศรัทธา ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ความเกลียดชังจากภายนอก แต่คือความท้อแท้ในใจของเราเอง ฮ่องกง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อสมาคมโซคาถูกวิพากษ์โดยสื่อ ชินอิจิ ยามาโมโตะไม่เลือกตอบกลับด้วยความโกรธ แต่เลือกลงมือ พูดคุย ด้วยเหตุผลและความจริงใจ เขารู้ดีว่าการประชาสัมพันธ์ที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่การสร้างภาพ แต่คือการสร้างความไว้วางใจ ชินอิจิกล่าวกับผู้นำว่าจงคิดว่าตัวเราเองคือเอกอัครราชทูตเต็มตัวของสมาคม เราไม่เพียงเป็นผู้เผยแผ่ธรรม แต่คือตัวแทนของมนุษยชาติที่จะสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ เขาไม่หนีการเผชิญหน้า เมื่อหนังสือพิมพ์ลงข่าวใส่ร้าย เขาไปพบด้วยตัวเอง ไม่ใช่เพื่อโต้กลับ แต่เพื่อพูดคุยด้วยความเคารพและเหตุผล คนขี้ขลาดจะหลีกเลี่ยงการพบผู้อื่นโดยตรง แต่ผู้มีศรัทธาต้องกล้าพูดด้วยใจเปิดกว้าง เขาสอนว่าหัวใจของการประชาสัมพันธ์ คือความกล้าหาญและวิธีเดียวที่จะได้รับความไว้วางใจจากผู้คนคือการซื่อสัตย์และจริงใจอย่างที่สุด การพัฒนาองค์กรใดๆก็ตาม ต้องไม่เริ่มจากเทคนิค แต่เริ่มจากหัวใจที่ไม่โกหกใคร ไม่มีใครมองเห็นได้หมดหรอก เขากล่าว แต่พระพุทธและโพธิสัตว์ทั่วจักรวาลเห็นความพากเพียรของเราทุกคน และนั่นเองคือศิลปะแห่งการประชาสัมพันธ์ของผู้นำ ไม่ใช่การพูดให้คนเชื่อ แต่การใช้ชีวิตจนคนเชื่อ ในโลกที่ข่าวลือเดินเร็วกว่าความจริง ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ คือผู้ที่ยังคงยิ้มและเดินหน้าด้วยศรัทธาว่าความจริงจะเปล่งแสงของมันเอง